บริษัท พรรณเซนส์ คอสเมด จำกัด โรงงานรับผลิตเครื่องสำอาง เวชสำอาง ครีมในรูปแบบ OEM ให้บริการแบบ One Stop Service เปิดดำเนินกิจการในปี 2556 โรงงานได้รับมาตรฐาน ASEAN GMP Cosmetic ISO 22716 สินค้าเด่นของทางโรงงานได้แก่แป้งพัฟ เซรั่ม เครื่องสำอาง และพิเศษสุดๆ ให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์สั่งผลิตสินค้าเริ่มต้นเพียง 50 ชิ้นเท่านั้น พรรณเซนส์ คอสเมด สร้างแบรนด์ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตสินค้าและบริการ เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของลูกค้าที่ประกอบธุรกิจด้านเครื่องสำอาง หรือผู้ที่สนใจจะเริ่มต้นเกี่ยวกับธุรกิจความสวยความงาม เวชสำอาง พร้อมผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำเป็นอย่างดี บริการหลักของ พรรณเซนส์ คอสเมด ประกอบไปด้วยบริการดังต่อไปนี้ 1. บริการด้านการวิจัยและพัฒนาสูตร เรามีผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์และความพร้อมในการพัฒนาและวิจัยผลิตภัณฑ์ เพราะการวิจัยและการพัฒนาที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นของการผลิตครีมที่มีคุณภาพ ทีมงานของเรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้าใหม่ๆ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งโรงงานผลิตครีมของเราก็ได้ทำการคิดค้นและพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นโดยมีการทดสอบเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัย เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการวิจัยให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มของผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้า 2. มีการควบคุมคุณภาพ โรงงานผลิตครีมมีระบบควบคุมคุณภาพของสินค้า ซึ่งผลิตภัณฑ์จะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ ถึงขั้นตอนสุดท้าย จนกลายมาเป็นสินค้าที่พร้อมส่งมอบให้ลูกค้า มั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพสูงสุด และมีการยื่นจดทะเบียนอย.ให้อีกด้วย เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพไปอีกขั้น 3. มีบริการแพ็กเกจจิ้ง รวมทั้งออกแบบโลโก้ ฉลากสินค้า รวมทั้งสิ่งพิมพ์ต่างๆ สินค้าที่มีแพ็กเกจจิ้งที่สวยงามและทันสมัย ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าที่พบเห็นได้ไม่ยาก และทางเราเองก็มีบริการในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ โลโก้ ฉลากสินค้า สติกเกอร์ เพื่อให้เข้ากับสินค้าของลูกค้า โดยมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการออกแบบโดยเฉพาะ รับรองว่าสินค้านั้นสวยโดดเด่นทันสมัยอย่างแน่นอน 4. มีบริการถ่ายภาพพร้อมตกแต่งสินค้าให้สวยงาม อย่างที่ทราบกันดีว่าถ้ารูปสินค้าของเราเป็นที่น่าสนใจ ก็สามารถดึงลูกค้ามาซื้อสินค้าของเราได้ไม่ยาก 5. บริการให้คำปรึกษาด้านการตลาด พรรณเซนส์คอสเมดเล็งเห็นความสำคัญในส่วนนี้ โดยจะให้คำปรึกษาในการวางแผนการตลาด และแนะนำในการใช้สื่อที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ซึ่งบริการของเรานั้นก็เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค เป็นบริการที่ครบวงจรแบบ One Stop Service สำหรับเจ้าของธุรกิจทางด้านนี้ที่กำลังมองหาโรงงานผลิตครีม ผลิตเครื่องสำอาง ผลิตสบู่ สนใจจองคิวหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 093-282-2949 Line ID @pansense เว็บไซต์ www.pansense-cosmed.com Facebook พรรณเซนส์คอสเมดรับสร้างแบรนด์ One Stop Service